สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องสมาธิบำบัด SKT นะครับเอ่อการเยียวยาที่เขาว่าอาจจะไปถึงระดับเซลล์เลย ข้อมูลที่เราได้มานี่ก็มาจากเอ่อเป็นกรณีศึกษาผู้ป่วยมะเร็งปากมดลูกที่โรงพยาบาลแพร่ครับ
อ๋อ เคสที่แพร่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ คือผู้ป่วยคนนี้มีเลือดออกทางช่องคลอด นอนโรงพยาบาลไป สาม วัน
ค่ะ
แล้วก็เจอลิ่มเลือดอุดตันที่ขาซ้ายอีก แบบลุกจากเตียงไม่ได้เลย
โห อาการหนักเหมือนกันนะคะ
ที่น่าสนใจคือ เช้าวันหนึ่ง มีการทำสมาธิบำบัด SKT แปด ให้ผู้ป่วย
SKT แปด นี่คือเทคนิคสูงสุดตามที่เอกสารบอกไว้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เขาว่าเป็นเทคนิคสูงสุดเลยทำตอนเช้าไป
แล้วผลเป็นยังไงคะ
พอตกบ่ายวันเดียวกันเนี่ย กลับไปดูอีกที อ้าว ผู้ป่วยลุกขึ้นเดินได้แล้ว
หรอคะ เร็วขนาดนั้นเลย
ครับ ไปนั่งเล่นที่ระเบียงได้เฉยเลย และที่มันแบบว้าวกว่านั้นคือ เขาสามารถวางแผนกับสามีได้แล้วว่า จะเดินทางไปรักษาต่อที่ลำปางกันเองยังไง
อืม
คือไม่ต้องใช้รถส่งต่อของโรงพยาบาลแล้ว แสดงว่า เออ เขาฟื้นตัวจนช่วยตัวเองได้เยอะขึ้นมากจริง ๆ ตามที่ข้อมูลเล่ามานะครับ
ค่ะ
สมาธิ SKT เนี่ยมันช่วยให้จิตกับกายทำงานสอดประสานกันมากขึ้นทำให้เกิดคลื่นสมองชนิดหนึ่งที่เรียกว่าอัลฟา
อ๋อ คลื่นอัลฟาที่เขาว่าเป็นคลื่นแห่งความสงบใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เป็นสภาวะที่สงบผ่อนคลายมาก ๆ ตามทฤษฎีของ SKT นะครับ สภาวะจิตที่สงบจากคลื่นอัลฟาเนี่ย มันจะส่งสัญญาณผ่านระบบประสาทอัตโนมัติ
ค่ะ ระบบที่ควบคุมการทำงานพื้นฐานของร่างกายเราแบบอัตโนมัติ
ใช่ครับ พวกการหายใจ การเต้นหัวใจอะไรพวกนั้น สัญญาณนี้จะถูกส่งไปที่เซลล์ทั่วร่างกายเลย
ทั่วร่างกายเลยเหรอคะ
ครับ เขาบอกว่าจำนวนมหาศาลมาก ประมาณเอ่อสิบยกกำลัง ยี่สิบสี่ เซลล์
โห เยอะมาก
ครับ แล้วสัญญาณเนี้ยมันไปทำให้เซลล์เนี่ยเปิดรับมากขึ้น เหมือนกับว่าประตูเซลล์มันเปิดกว้างขึ้น
อ๋อ เปิดรับนี่คือยังไงคะ
ก็คือทำให้เซลล์รับสารอาหาร ออกซิเจนที่จำเป็นเนี่ยได้ดีขึ้น แล้วก็ขับของเสียออกจากเซลล์ได้คล่องขึ้นด้วยครับ
อืม เหมือนการเพิ่มประสิทธิภาพให้เซลล์ทำงานได้ดีที่สุดว่างั้นเถอะนะคะ
ประมาณนั้นเลยครับ
แล้วพอเอาไปใช้จริงๆกับผู้ป่วยกลุ่มอื่นๆล่ะคะ ผลมันชัดเจนแค่ไหน มีงานวิจัยอื่นๆมายืนยันอีกไหมคะ
มีครับ จริงๆ เรื่องนี้มีการศึกษามาเอ่อน่าจะกว่า สี่สิบ ปีแล้วนะครับ
นานเหมือนกันนะคะ
ครับ พบว่าการฝึก SKT เนี่ยมันไปกระตุ้นการหลั่งสารสื่อประสาทและก็ฮอร์โมนที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย อย่างน้อยๆ เลยนะฮะ แปด ชนิด
ตั้ง แปด ชนิดเลยเหรอคะ มีอะไรบ้างคะ พอจะยกตัวอย่างได้ไหมคะ
ครับ ที่น่าสนใจคือมันมีทั้งสารที่ช่วยให้สงบผ่อนคลาย อย่างเช่นกาบาซีโรโทนิน เมลาโทนิน
ค่ะ
แล้วก็มีสารแห่งความสุขอย่างโดพามีน แล้วก็ที่สำคัญคือเอนโดฟิน ซึ่งอันนี้เปรียบเหมือนมอร์ฟีนตามธรรมชาติของร่างกายเลย ช่วยลดความเจ็บปวดได้ดีมาก
โห ไม่น่าเชื่อเลยค่ะ ต้อง แปด ชนิด แสดงว่าผลที่ได้มันคงไม่ใช่แค่ความรู้สึกสงบสงบลอยๆแล้ว แต่ส่งผลต่อเคมีในร่างกายเราโดยตรงเลยนะคะเนี่ย
ถูกต้องครับ หรือถ้าจะเปรียบอีกอย่างก็เหมือนเรามีล่วมยาประจำตัว
ร่วมยาประจำตัว
ครับคือหยิบใช้ได้ตามอาการหรือตามความต้องการในขณะนั้นเลย ผู้พัฒนาเขาเลยเชื่อว่า SKT เนี่ยมันไม่ใช่แค่ทางเลือกเสริมเฉยๆนะครับ แต่สำหรับบางคนเขาบอกว่าอาจจะเป็นทางรอดได้เลย
อืม พอจะเห็นภาพแล้วค่ะ เหมือนเป็นการรักษาที่มันจำเพาะเจาะจงมากขึ้น โดยใช้สมาธิเป็นเครื่องมือหลัก ในเอกสารก็มีตัวอย่างงานวิจัยที่น่าสนใจเหมือนกันนะคะ
ครับผม
อย่างเช่น การใช้ SKT เทคนิคที่ แปด กับผู้ป่วยหลังผ่าตัดมดลูกหรือรังไข่ เขาพบว่ากลุ่มที่ฝึก SKT เนี่ยมีระดับความเจ็บปวดลดลงจริง ๆ นะคะ เมื่อเทียบกับกลุ่มที่ไม่ได้ฝึก
ใช่ครับ อันนี้น่าสนใจมาก แล้วก็มีอีกงานวิจัยหนึ่งอันนี้ได้รางวัลด้วยนะครับ
เหรอคะ วิจัยเรื่องอะไรคะ
เป็นการใช้ SKT เทคนิคที่ หนึ่ง กับ สี่ ร่วมกับแอปพลิเคชัน ไลน์ เพื่อช่วยผู้ป่วยเบาหวานในการจัดการตนเอง
อ๋อ ใช้เทคโนโลยีช่วยด้วย
ครับ ผลคือพบว่าช่วยปรับพฤติกรรมสุขภาพของผู้ป่วยให้ดีขึ้น แล้วก็สามารถลดระดับน้ำตาลสะสมในเลือด หรือที่เรียกว่า เอช บี เอ วัน ซี ได้อย่างมีนัยสำคัญทางสถิติเลยครับ
โห ยอดเยี่ยมเลยค่ะ แสดงว่ามันมีผลลัพธ์ที่วัดผลได้จริง
ใช่ครับ เขาสรุปเป็นคำขวัญสั้นๆ ง่ายๆ เลยนะครับว่า สมาธิบำบัด SKT ปรับสารเครียด เปลี่ยนสารป่วย ช่วยสารสุข ปลุกสารจำ
อืมจำง่ายดีค่ะ ปรับสารเครียด เปลี่ยนสารป่วย ช่วยสารสุข ปลุกสารจำ การที่เรามาคุยกันวันนี้ก็เปิดมุมมองใหม่ๆ ได้เยอะเลยนะคะ ว่าจริง ๆ แล้วพลังของจิตใจเราเนี่ยอาจจะมีอิทธิพลต่อร่างกายเรามากกว่าที่เราเคยคิดไว้เยอะเลย แล้วสมาธิก็อาจจะเป็นเครื่องมือหนึ่งที่ช่วยให้เราเข้าถึงศักยภาพตรงนั้นได้สำหรับท่านที่ฟังแล้วสนใจอยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับสมาธิบำบัด SKT จากแหล่งข้อมูลที่เรานำมาคุยกันวันนี้นะคะ ในเอกสารระบุว่าสามารถติดต่อสอบถามได้ที่ศูนย์สมาธิบำบัด SKT วัดป่าเวียงทอง หรือติดต่อคุณจำเนียนคงประพันธ์ตามเบอร์โทรศัพท์ที่ให้ไว้ในเอกสารได้เลยค่ะ